การรอคอยในเรื่องใดกำลังจะสิ้นสุดลงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ ขอห้าใบนะคะ จะอยู่ในราศีอะไรบ้างนะคะ Pisces ราศีมีนนะคะ Taurus ราศีพฤษภ Virgo ราศีกัน Libra ราศีตุลนะคะ แล้วก็ Leo ราศีสิงห์นะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มีคนราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีตุล แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ ที่ขึ้นมา เรามาดูสิ่งที่คุณรอคอยกันก่อนนะคะ ว่าคุณกำลังรอคอยเรื่องไหนอยู่นะคะ ขอไพ่เปิดใจคุณทีนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยเรื่องราวที่คุณรอคอยนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ อดีตที่ฝังใจนะคะ ห้าถ้วยเนาะ หนึ่งไม้ การเริ่มต้นใหม่ หนึ่งถ้วยนะคะ ความหวังดีความจริงใจ คนที่มีรักที่แท้จริง รักที่มั่นคง หกไม้ คนที่สู้ไม่ถอย ไม่ปล่อยมือจากกัน ไม่ยอมแพ้จากกัน หกถ้วย ความรัก ความผูกพัน ความหวังดี ความจริงใจ รักเก่าที่อยู่ในใจนะคะ มีเกณฑ์ว่าเรื่องที่คุณรอคอยแล้วก็กำลังจะสิ้นสุดลงนั้น น่าจะเป็นเกี่ยวกับความรักนะคะ รักเก่ารักที่อยู่ในใจนะคะ การเริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า บางคนอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่โดยที่หลุดพ้นจากคนเก่านะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวการรอคอยของคุณนั้น จะสิ้นสุดลงแบบไหนนะคะ ขอไพ่บอกทีนะคะ การรอคอยของคุณจะสิ้นสุดลงแบบไหน The Star นะคะ ความหวัง การขอพร สิ่งที่คุณปรารถนา The Tower นะคะ การจบสิ้นลงนะคะ แปดดาบ ควีนถือดาบ ได้เวลาต้องตัดสินใจแล้วนะคะ ได้เวลาต้องตัดใจแล้วนั่นเอง เด็กถือถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วย หนึ่งเหรียญนะคะ มีเกณฑ์ว่ารักครั้งใหม่น่าจะเข้ามาทักทายคุณนะคะ จากก่อนหน้านี้ที่ตัดใจไม่ได้นะคะ ยังคงติดบ่วงกับความรักครั้งเก่า ไม่หลุดพ้นเนาะ คุณจะสามารถหลุดพ้น คุณจะสามารถตัดออกจากชีวิตได้ พันธนาการที่คุณผูกไว้มาก่อนหน้านี้เนาะ คนที่คุณยังรอ คนที่คุณยังคอย ถึงเวลาต้องตัดใจ เพราะว่าชีวิตต้องเดินหน้าต้องได้เริ่มต้นใหม่ คนที่ดี คนที่รักคุณอย่างจริงใจ ความรักที่ดี ความจริงใจ ความปรารถนาดีต่อกันจะได้เดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ ประตูบานหนึ่งปิดลงประตูบานใหม่พร้อมจะเปิดขึ้นต้อนรับคุณ หนึ่งเหรียญคนที่ดีคนที่ใช่ เป็นเหมือนโชคลาภลาภลอยนะคะ เป็นเหมือนสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็จะเป็นความรักที่ไม่ได้ทำให้คุณเหนื่อย ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่ารักครั้งนี้ยากเหลือเกินนะคะ รักครั้งใหม่คนที่ดีคนที่ใช่ การตกหลุมรักกันอยู่ในห้วงรัก การรอคอยในเรื่องใดกำลังจะสิ้นสุดลง มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าการรอคอยความรักกำลังจะสิ้นสุดลง แล้วก็ความรักครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ